ฮัลโหล สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Joy Ca นะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ จอยเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ขายทาง eBay แล้วก็ Poshmark นะคะ อยู่ในอเมริกานั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบดูคลิปไปช้อปปิ้ง หรืออยากจะรู้เทคนิคการขายของการทำงานอยู่บ้านหาเงินทำงานอยู่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้จอยแล้วก็กด thumb up ให้จอยเยอะๆด้วยนะคะ Subscribe อยู่ด้านล่างนี้ ฝั่งไหนไม่รู้อย่าลืมกดให้นะคะ โอเค เรามาเข้าสู่คลิปกันดีกว่านะคะ คลิปนี้นะคะจอยจะมารีวิวเสื้อผ้าที่จอยขายได้วันเสาร์อาทิตย์นี้ที่ผ่านมานะคะ เมื่อคลิปล่าสุดที่จอยโชว์ไปอันนั้นเป็นของที่ขายได้วันศุกร์นะคะ แล้วคลิปนั้นจอยบอกไปแล้วว่ามีเทคนิคอะไรในการที่จะขายเสื้อผ้าได้เยอะมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวยังไงอ่ะจอยขึ้นเป็น card ให้ด้านบนนะคะ ลองกดเข้าไปดูแล้วกันเนาะ แล้วคลิปนี้นะคะจอยก็ใช้เทคนิคเดิมเหมือนกันนะคะ เทคนิคนี้ดีมากๆเลยนะคะ ก็ทำให้จอยขายได้ตามตามที่เห็นนะคะ อันนี้คือของที่ขายได้วันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาตัวแรก อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเสื้อสไตล์โบโฮนะคะ แบรนด์นี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวยังไงจอยขึ้นโลโก้ให้นะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ คือแบรนด์ Free People นั่นเองจะสังเกตได้ง่ายแบรนด์นี้นะคะ จะเป็นป้ายเหล็กนะคะ แบรนด์นี้ส่วนมากจะเน้นขายเสื้อผ้าสไตล์โบฮีเมียนนะคะ ถ้าใครชอบขายสไตล์โบฮีเมียนจอยแนะนำว่าจะต้องรู้จักแบรนด์นี้เอาไว้นะคะ นี่ค่ะสไตล์โบฮีเมียนก็จะเป็นประมาณนี้ตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ นี่ให้ดูที่แขน ให้ดู detail ของเขาเป็นงานปัก แล้วตรงนี้ก็ใช้มือ มือเย็บนะคะ สองข้างเหมือนกันเลย เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อทรง top นะคะ แล้วตรงนี้เป็นระบายนิดนึง ด้านหน้าเป็นทรงคอวีนะคะ ตัวนี้ถ้าจอยจำไม่ผิดจอยซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ จอยขายในราคา สิบห้า เหรียญ โดยการส่ง offer ให้ลูกค้านะคะ จอยตั้งราคาไว้อยู่ราวๆสิบเก้า เหรียญนะคะ แล้วลูกค้าเขาคลิกไลค์มานะคะ จอยก็ส่ง offer ให้เขา แล้วเขารับ offer จอย แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่อเมริกานะคะ เขาอยู่ฮังการีนะคะ เออ ฮังการีเนี่ย ค่าขนส่งสินค้าไปต่างประเทศเนี่ย อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เหรียญ เดี๋ยวยังไงวันนี้จอยจะต้องไปเช็คราคาค่าขนส่งให้เขาก่อนนะคะ ว่าค่าขนส่งราคาจริงๆอะเท่าไหร่นะคะ แล้วจอยจะต้องส่งอินวอยไปให้เขานะ จริงๆแล้วจอยไม่ค่อยได้ขายต่างประเทศเท่าไหร่ ไม่ได้ขายนอกเหนือจากอเมริกา ส่วนมากจอยจะขายแต่ในอเมริกานะคะ แต่ว่าลูกค้าเออเจ้านี้เขาบอกว่าเขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขาอยากได้มากเลยนะคะ เดี๋ยวจอยก็จะเลยจะส่งให้เขานั่นเองตัวนี้นะคะ จอยว่า ก็เป็นช่องทางที่ดีเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะขายสินค้าต่างประเทศนะคะ คือขายให้กับคนที่อยู่ประเทศอื่น แต่ว่ามันก็มีข้อเสีย เพราะว่าบางทีอ่ะแต่ละประเทศอ่ะต้องเสียภาษี เอ่อสินค้านำเข้าในประเทศใช่ไหมคะ แต่ว่า จอยไม่แน่ใจว่าประเทศไหนเนี่ย เข้าไม่ได้นะ อันเนี้ยต้องไปศึกษาให้ดี ถ้าจะขายสินค้าเป็นเป็นแบบ international คือส่งต่างประเทศนั่นเอง อันนี้ต้องศึกษาให้ดีนะคะ แต่จอยตัวของจอยเองเนี่ย จอยคิดว่าไม่แน่นะคะ สินค้าจอย จอยอาจจะเปลี่ยนให้เป็นส่งส่งต่างประเทศได้นะ อันนี้มาบอกกัน ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้แบรนด์เอ่อแบรนด์ Torrid นะคะ เอ่อแบรนด์นี้เป็นเสื้อผ้า ต่อมานะคะก็เป็นแบรนด์นี้นะคะ Torrid นะคะ แบรนด์นี้เป็นเสื้อผ้าสำหรับ คนร่างใหญ่ก็คือสาว plus size สาวร่างใหญ่นะคะ ส่วนมากเขาก็จะนิยมแบรนด์นี้กันนะคะ ตอนที่จอยซื้อมาจอยได้ตัวนี้มาจากร้าน Goodwill Outlet ในราคาแค่ หนึ่งเหรียญเจ็ดสิบห้า เซนต์ก็คือ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นในในในเป็นเงินไทยนะคะ จอยชอบโทนสีคือโทนสีเนี่ยจะเป็นสี nude nude นะคะ แล้วตรงเนี้ยเหมือนเป็นขนนก แล้วก็เป็น metallic แต่เป็นสกรีน เป็นสกรีนนะคะ แต่ว่าสกรีนไม่แตกนะ สกรีนไม่แตก สกรีนดีมากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้จอยส่ง offer ให้ลูกค้า สิบ เหรียญเพราะจอยตั้งขายแค่ สิบห้า เหรียญเท่านั้น ตัวนี้จอยซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ เพิ่งจะได้ขายก็คือขายไปในราคา สิบ เหรียญ ซื้อมาเหรียญเจ็ดสิบห้า นะ ต่อมา ต่อมาเป็นอันนี้ อันนี้น่ารักนะ จอยชอบ Theory ค่ะ Theory เนี่ยเป็น name brand นะคะ ถ้าใครได้ไปซื้อในช็อปหรือซื้อสินค้ามือหนึ่งเนี่ย ราคาเขาตั้งสูงมากเลยนะ เขาขายเกินร้อยกว่าเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญเทียบเท่ากับ สามสิบ บาทเงินไทยบ้านเรานะคะ คือราคาแพงมากเลยนะคะ เป็นจอยจอยไม่ซื้อนะ เพราะจอยมองว่ามันแพงเกินไปอ่ะ แต่ถ้าเป็นมือสองอะไรเงี้ยราคาไม่แพงอ่ะโอเค จอยก็อาจจะซื้อนะคะ หรือว่าถ้าเป็นมือหนึ่งแล้วเขาลดราคาสุดๆๆๆแล้วในราคาที่ถูกอะไรเงี้ยจอยก็ซื้อนะ อ่ะโอเคดูแบรนด์ไปแล้วนะคะ จอยชอบ detail เสื้อแบบนี้เรียกว่า tank top ตัวนี้เป็นผ้า silk ด้วยนะคะ ผ้า silk เนี่ยสามารถขายได้ราคามากกว่าโพลีเอสเตอร์หรือ cotton นะคะ อันนี้เป็นผ้า silk แล้วจอยชอบ detail ข้างหน้า คอจะเอียงหน่อยๆ แล้วเป็นผูกโบนะจอยชอบลูกเล่นเขาคือฝรั่งเนี่ย จอยบอกได้เลยว่าฝรั่งส่วนมากอ่ะเขาชอบใส่เสื้อผ้าแนวคลาสสิกนะคะ คลาสสิก basic เรียบๆ สามารถใส่ได้ตลอดเวลา ส่วนมากที่จอยขายได้จะเป็นประมาณแบบนี้ แต่ถ้าเป็นสไตล์โบโฮลักษณะแบบเนี้ย คือจะเป็นวัยรุ่นใส่ซะส่วนใหญ่ แบบนี้ก็คือเป็นแบบเนาะ คนแบบวัยทำงาน คนมีอายุขึ้น หรือคนชอบแบบแต่งตัวแบบคลาสสิกดูดีนะคะ เขาก็จะชอบใส่ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จอยซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า จอยขายไป ยี่สิบ เหรียญนะคะ ตัวนี้จอยส่ง offer ให้ลูกค้า ราคาที่จอยตั้งเนี่ย จอยตั้งเอาไว้อยู่ที่ สามสิบ เหรียญเลยนะ แล้วจอย เพราะว่าตัวนี้เป็นตั้งแต่จอยซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ จอยก็เลยลดราคาให้ ยี่สิบ เหรียญนะคะ เพื่อที่จะได้เอาสินค้าออกนั่นเอง ต่อมาเป็นรุ่นนี้ค่ะ อันนี้คือ J. Crew นั่นเองนะคะ J. Crew ขายดีนะคะ แต่ว่าราคาขายเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้สูงนะ ราคาตั้งขายไม่สามารถตั้งสูงได้ แต่ว่าบอกก่อน J. Crew เนี่ยเขามีหลายลายนะคะ อย่างป้ายแบบเนี้ย ป้าย J. Crew เนี่ยมีทั้งสีดำ มีทั้งสีสีขาวนะคะ แล้วก็มีสีดำคือ J. Crew Collection นะคะ J. Crew Collection ป้ายสีดำจะบอกว่า J. Crew Collection เนี่ย คือขายได้ราคาแพงที่สุดในในเครือของ J. Crew นะคะ แล้วถ้าใครไปเจอ J. Crew นะคะ มี dot สอง dot ด้านล่างเนี่ย คือมาจาก Outlet นั่นเองนะคะ แต่ว่า J. Crew แบบเนี้ยคือมาจากช็อปนะคะ ราคาที่เอามาตั้งขายเนี่ย ถ้าเป็น J. Crew Collection กับ J. Crew Store ป้ายแบบเนี้ย ก็จะสามารถตั้งราคาได้เยอะมากกว่านะคะ เพราะว่าราคาที่เขาขายในช็อปเนี่ย ราคาแพงกว่า J. Crew Outlet นะ อันนี้อธิบายให้ฟังง่ายๆนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าซิล ซื้อมาหนึ่งเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ใน Goodwill Outlet สวยนะ แต่ขายไม่ออกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตัวนี้จอยซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ แล้วคือจอยว่าทรงสไตล์อ่ะคล้ายๆกับแบรนด์ Lilly Pulitzer นะ จอยถึงเลือกมานะคะ ก็เพิ่งขายได้ สิบ เหรียญนะคะ จอยตั้งไว้แค่ราคา สิบแปด เหรียญ ลูกค้าต่อ สิบ เหรียญจอยลดให้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ คนก็จะเริ่มซื้อเสื้อผ้าบางทีซื้อให้เป็นของขวัญนะคะ บอกก่อนถ้าใครไปสรรหาซื้อของมาขายนะคะ ถ้าสินค้าที่เป็นของมือหนึ่งพร้อมป้ายให้รีบซื้อมาขายนะคะ เพราะว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยคนจะเริ่มซื้อของขวัญให้กันนั่นเองนะคะ ก็ไปหาซื้อมานะ ขาย สิบ เหรียญตัวนี้ ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ลูกค้าคนเดียวกันค่ะ เขาขอซื้อสองตัวคนเดียวกันนะคะ อันนี้คือแบรนด์ Ted Baker นะคะ Ted Baker เป็นแบบนี้เป็นแบรนด์ของทางอังกฤษนะคะ ทางลอนดอนนั่นเองนะคะ ก็เป็น เออเป็นอะไรก็ name brand นะคะ อันนี้ก็ ใครไปเจอซื้อมาขายนะคะ เพราะว่าสามารถเอามาขายตั้งราคาได้ในราคาที่สูงแล้วก็ได้กำไรนะคะ แบรนด์เนี้ยราคาที่เอามาขายมือสองเนี่ยก็ราคายังไม่ต่ำเกินไปยังซื้อกลับมาขายได้ ชุดนี้จอยชอบนะ เป็นทรงแบบว่า shift dress นะคะ เป็นทรงเดรสทรงปล่อยๆ แล้วลายลายลวดลายจอยชอบลายลายแบบนี้เหมาะที่จะใส่ช่วงซัมเมอร์นะคะ เพราะว่าเป็นแบบ tropical เป็นแบบ เป็นยังไงเป็นป่าไม้แล้วมีนกนะคะ อันนี้จอยชอบมากๆเลยไซส์ศูนย์แต่จอยไม่ได้เก็บเองนะคะ เพราะว่าจอยขายเนาะตัวนี้ซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าจอยขายไปสามสิบห้าเหรียญนั่นเองนะคะ แต่ว่าจอยตั้งราคาไว้ห้าสิบแต่ลูกค้าขอต่อสามสิบห้าเพราะว่า เป็นลูกค้าเจ้าเดียวกันนะคะ เขาซื้อสองตัวนะคะ จอยก็เลยลดให้ที่สำคัญนะคะ ถ้าใครซื้อสินค้าในร้านของจอยเนี่ย จอยตั้งโปรแกรมเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะซื้อสินค้ากี่ตัวนะคะ ก็คือ combine shipping นะคะ ก็คือสินค้าสามารถแพ็ครวมกันได้นะคะ โดยทาง eBay นะคะ โปรแกรมของ eBay เขาก็จะเป็นคนคำนวณคิดค่าขนส่งให้จอยเลยนะ โอเค ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จอยได้มาฟรีนะคะ มิโรนานะคะ เป็นแบบแบเอ่อแบรนด์ธรรมดานะคะ ไม่ใช่แบบราคาแพง เนี่ยค่ะ พร้อมป้ายราคาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เหรียญนะคะ แต่นี้จอยได้มาฟรีนั่นเอง ขายไปในราคา สิบ เหรียญ จอยตั้งไว้ที่ สิบห้า ลูกค้าขอต่อ สิบ เหรียญ จอยก็เลยขายให้นะคะ เพราะว่าอยู่กับจอยมา สอง ปีแล้ว จริงๆนะ จอยได้ฟรีมาเยอะมาก แบรนด์นี้นะคะ ก็มีขายออกไปบ้างแล้วนะคะ นี่วันนี้ก็ขายได้อีกนะคะ ตัวนี้ดีใจมากเวลามีคนเอาของฟรีมาให้เนี่ย แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ของฟรีนะคะ เพราะว่าส่วนมากคนเขาอยู่บ้านกันนะคะ คนรู้จักกันเขาไม่ได้เอามาให้จอยนะ โอเค ต่อมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้อยู่กับจอยมาประมาณปีหนึ่ง ดีใจที่ขายออกไปนะคะ แบรนด์นี้ดีนะคะ Brooks and Brothers นะคะ ผ้าวูเนี่ยเหมาะที่จะขายช่วงหน้าหนาวนะคะ ตอนนี้เป็นหน้า fall นะคะ หน้า fall ก็คือช่วงใบไม้ร่วง เดี๋ยวต่อไปแล้วก็จะสู่ช่วงหน้า winter นะคะ แล้วชุดสไตล์แบบนี้เหมาะที่จะใส่ไปทำงานมากเลยนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเนื้อผ้าอะไรนะคะ ก็ให้พลิกดูด้านใน ด้านในของเสื้อผ้าทุกตัวนะคะ ส่วนมากอ่ะจะมีบอกนะคะว่าเนื้อผ้าทำมาจากอะไรนั่นเองนะคะ นี่ เดี๋ยวนะ ไหนเอ่ย เนี่ยค่ะ ก็ให้ดูเขาจะมีป้ายบอกด้านใน ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเป็นเนื้อผ้าอะไรก็ลอง กลับชุดดูด้านในนะคะ ตัวนี้จอยขายไป สามสิบห้า เหรียญซื้อมา เจ็ด เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ตัวนี้ต่อมาเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายอันนี้จอยขายได้ใน Poshmark นะคะ สัปดาห์นี้ขายได้ตัวเดียวใน Poshmark เมื่ออาทิตย์ที่แล้วขายได้แต่ใน Poshmark Poshmark eBay eBay ขายแทบไม่ค่อยได้นะคะ ก็ตัวนี้ค่ะ แบรนด์นะคะเป็น Zara Basic นะคะ ก็จะเป็นผ้าลายตารางนะคะ จอยบอกไว้ก่อนถ้าใครนะคะ ไปเจอเสื้อผ้าที่เป็นโทนลายประมาณแบบนี้ให้ซื้อเข้ามาขายนะคะ เพราะว่า คนนิยมใส่ช่วงหน้า fall กับช่วงหน้า winter ก็จะเป็นลายประมาณนี้ อันนี้เป็นเสื้อ blazer แบบยาวนะคะ จอยซื้อมา สิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ซื้อมาจากร้าน Goodwill ขายไปในราคา สามสิบ เหรียญนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วแบรนด์ Zara เนี่ย เออราคาขายก็ไม่ได้แพงมากเกินไปนะคะ ราคาที่เราจะเอามาขายเป็นสินค้ามือสองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะตั้งราคาได้สูงนะคะ แล้วยิ่งปีนี้นะคะ ราคาในช็อปนะ ขายถูกลงกว่าปีก่อนๆมากนะคะ ขายถูกลงมาก ไม่ว่าจะเป็นชุดเดรสที่จอยเคยดูนะ แต่ก่อนตัวหนึ่งหกสิบเก้าเหรียญ ขั้นถูกสุดเนี่ยก็อยู่ ห้าสิบเก้า เหรียญนะ แต่ปีนี้ถูกสุด สามสิบเก้า เหรียญนะคะ พื้นๆจะอยู่ สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า คือราคาขายในช็อปเขาอะราคามันถูกลงมาเยอะนะคะ อย่างที่จอยบอกเวลาที่เราเอามาขายมือสอง เออเป็นสินค้ามือสองเราก็เลยไม่สามารถตั้งราคาได้แพงนะ แต่ก็ดีใจมีคนซื้อไปนะคะ ก็ทำกำไรได้นะคะ อันนี้ก็คือสินค้าทั้งหมดนะคะ ที่จอยขายได้เทคนิคที่จอยทำอย่างที่จอยเคยบอกคลิปที่แล้วนะคะ คือการส่ง offer ให้ลูกค้าเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าคนไหนเราสมควรส่ง offer ให้นะคะ ก็ลูกค้าถ้าเขาสนใจสินค้าชิ้นไหนนะคะ เขาก็จะ คลิกรูปหัวใจนะคะในสินค้าของเราแล้วเราก็จะรู้อ๋อลูกค้าคนนี้นะคะ ชอบสินค้าของเรานะคะ เราสามารถส่ง make offer ไปให้เขาได้นะคะ แล้วถ้าราคาเนี่ยถูกราคาถูกใจเขานะคะ เขาก็จะกดคลิกซื้อสินค้าของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะที่จอยใช้จอยเพิ่งเริ่มใช้นะ เอาจริงๆจอยเพิ่งเริ่มใช้นะคะ เพราะว่าเทคนิคเนี้ยทาง eBay เขาเพิ่งเริ่มมีปีนี้นะคะ แต่จอยเนี่ยเพิ่งเริ่มใช้นั่นเองนะคะ ยังไงนะคะก็ใครชอบคลิปนะคะ การรีวิวการช้อปปิ้งนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้จอยนะคะ และอย่างที่บอกอย่าลืมกด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ จอยมี plan จะไปช้อปปิ้งนะคะ เมื่อเมื่อวันอาทิตย์เมื่อวานนะ จอยไม่ว่างเลยไม่ได้ไปเพราะคราวที่แล้วจอยบอกว่าจอยจะพาไปแต่เมื่อวานจอยไม่ว่างนะคะ แต่ว่าอาทิตย์เนี้ย ต้องไปแน่ เพราะว่าไม่ได้ช้อปปิ้งมาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะจำเป็นจะต้องไปนะคะ เพื่อไปหาสินค้าใหม่เข้าร้านนะคะ จอยบอกก่อนว่าถ้าเราอยากจะขายดีนะคะ ร้านของเราเนี่ยจะต้องมีสินค้าเยอะๆนะ ถ้ามีสินค้าน้อยเนี่ยเออร้านดูไม่ ร้านดูไม่น่าช้อปปิ้งนั่นเองนะคะ แล้วสินค้าที่ขายเนี่ยก็ต้องพยายามให้เหมาะกับช่วงฤดูด้วยนะคะ เหมือนช่วงนี้เป็นช่วงหน้า fall เสื้อผ้าก็จะต้องเป็นสเวตสเวตเตอร์ เป็น blazer เป็นเสื้อโค้ท เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ เป็นรองเท้าบูทนะคะ ก็ต้องสรรหาเสื้อผ้าอะไรที่ให้เข้ากับช่วงหน้า season ที่จะขายด้วย แล้วจะขายดีนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกับจอยใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้จอยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ